Know I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Ranger ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นให้เลื่อนเลเวลนะครับซึ่งเลเวลของผมก็จากคลิปที่แล้วนะครับคลิปประมาณว่าเลเวลขึ้นมา33นะครับเดี๋ยวครั้งนี้ก็จะทำคลิปแบบว่าเหมือนเดิมนะครับขึ้นไป U Ultra Master นะฮะเลเวล34นะครับเราจะไป34กันนะครับโดยตอนนี้ผมเล่นไว้ประมาณเหลือ 99% แล้วนะครับซึ่งก็จะเล่นให้มันเลื่อนเป็น Ultra เลเวล4 34นะครับก็จะมาเล่นกะโหลกหินอมตะที่6นะครับโดยใช้ตัวประมาณนี้แหละแล้วก็เอาตัวใหม่มาเก็บเลเวลด้วยนะฮะ ก็มาดูกันนะฮะว่า มันจะ อะไรก็ผมก็เลื่อนแล้วแหละท่านผู้ชมอยู่เลเวลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับก็เพราะว่าการเก็บเลเวลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันช่วยให้เราเนี่ย สามารถได้อัปเกรดในห้องอัปเกรดได้นะครับก็กดคูณ2เลยดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะ โอ้โหดูตัวใหม่ฮะสังเกตดูตัวใหม่เนี่ยใช้ skill แล้วนะฮะ โอ้โหโคตรดีนะครับ skill มันนะฮะตัวใหม่ใครผมก็ได้ตัวใหม่นะตัวนี้ดีกว่าเป็ดเมอร์รี่อีกนะครับโอ้โหผมโชคดีนะที่ผมได้ตัวนี้นะครับก็คือบลาวนั่นเองนะครับก็เย็ดเคเลื่อนแล้วนะครับโอ้โหเลื่อนเป็นเลเวล34นะครับ ก็เนี่ยนะฮะได้ขนนกมา20นะครับแล้วก็ ruby อีก10นะครับก็แชร์ลงเลยดีกว่านะครับ ก็แชร์ลงเรียบร้อยนะครับกระจับโอ้โหก็ได้ rune แห่งเวท นะครับเมื่อเลเวลเลื่อนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องไปอัปเกรดนะครับก็กดอัปเกรดเลยนะครับจะไปอัปเกรดแร่นะครับ ผมจะอัปเกรด2ตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปอัปเกรดไอ้พวกที่เหลือ หลังจากนั้นนะครับเพราะว่าเก็บเงินไปก่อนนะฮะเงินยังน้อยน้อยอยู่นะครับ ก็เล่นไปนะครับทำให้เลเวลเราเลื่อนสูงๆแล้วก็อัปเกรดบ่อยๆนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นให้เลื่อนเลเวลขึ้นไปเลเวล34นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมอยู่เลเวลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับแต่